สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด ครับ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันสุดท้ายของเดือนที่สาม ในปี หกแปด กำลังจะผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หนึ่งเมษาแล้ว โอ้โห ไวมากเห็นไหมแป๊บเดียว สาม เดือนนะครับ วันนี้ก็กลับมาประจำการที่ศูนย์บัญชาการทีฮวยปืนใหญ่แห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ สัญจรไปอยู่พัทยา สองวัน สองคืน สามวันนะ แล้วเมื่อวานนี้ก็ <laughs> เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว ไม่ได้ลงคลิปตอนช่วงเช้า ก็ยังอื้อๆอึนๆอยู่ แต่ว่าก็ฝากติดตามด้วยกันคลิปสำหรับที่สรุปมาแล้วล่ะว่าไปไหนมาบ้างนะ ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้าไป กดไลค์กดกดชอบให้หน่อยละกัน เข้าไปดูคลิปหน่อย เป็นคลิป สาม นาทีที่ได้ไป ถือว่าไปไปชาร์จแบตไปพักผ่อนนะครับ ในพัทยาในช่วง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา ก็ฝากเข้าไปชมคลิปกันด้วยละกัน ขอบพระคุณมากนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ ก็ดือเลย ฝากไว้ในอ้อมใจเหมือนเดิมครับ ทั้งนี่หมึกแก้วคลาสสิกปาเต้นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยกรัมแน่นๆเลยครับ สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยนะ วันก่อนนี้มาชุดหนึ่งแล้วก็เค็มไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับ เค็มทางต้นทางก็ฝากขอโทษขอโพยมากระผมก็ส่งกลับไปหมดเลยนะครับ ทำให้การจะส่งล่าช้าหน่อย เค็มมากจริง อ้าวนี่กลับมาแล้วเหมือนเดิมแล้วนะครับ มันก็ผิดพลาดกันได้แหละแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วก็พี่น้องให้อภัยผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> นะ อันนี้ สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับ รวมถึงหมูกระจกไร้พ่ายนะครับ นี่ อันนี้ขนาด สองร้อยห้าสิบ กรัมนะ สองร้อยห้าสิบ กรัมครับ สองร้อยยี่สิบ บาทส่งทั่วไทยนะ เผื่อใครอยากได้ขนาดใหญ่ก็ ห้าร้อย กรัม อันนั้นก็ สามร้อยยี่สิบ บาทส่งทั่วไทย เอาไปจัดที่พัทยาด้วยโคตรอร่อยกินกับน้ำเก๊กฮวย <laughs> นะ แล้วก็ทีมงาน เอ เอ ยู ซี ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้งธุรกิจ ในมีประสบการณ์ธุรกิจด้านประกันชีวิตและประกันภัยกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีนะ ใครมีปัญหาเรื่องของเคลมเรื่องของอะไรพวกนี้ติดต่อกันมาได้ อยากมีค่ารักษาอะไรเพิ่มเติมติดต่อกันมาได้นะครับ และถ้าใครอยากจะเป็นตัวแทนที่อยากจะมีรายได้เสริมอีกทางหนึ่ง ชั่วโมงนี้ทำรายได้ด้านเดียวไม่พอแล้วนะ บอกก่อนนะครับ ใครอยากจะมีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามาอีกช่องทางหนึ่งก็ติดต่อกันมาได้ ทั้งสามรายการครับ ที โอ เอ็น ที ซี อาร์ เอ บี ครับ ต้นครับภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ ทักไลน์กันมาได้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ อ่ะ ก็หลังจากที่เมื่อวานนะก็โอ้โหกลับมา หนีฝนมืดเลยพัทยานี่โดนถล่มเมืองชลโดนถล่มด้วยฝนด้วยแบบแล้วตกหนักด้วยมืดไปทั้งเมืองเลยนะครับ จนมาถึงกรุงเทพจนมาถึงแปดริ้วก็ยังตกโอ้โหก็แสดงว่าตกกันทั่วจริงๆนะช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฟ้าฝนไม่ค่อยเป็นใจอ่านะทั้งแผ่นดินไหวทั้งในเรื่องของถนนหนทางนะเมื่อวานนี้ถนนที่แถวบางนาหน้าเดอะเนชั่นตึกเนชั่นตรงบางนาครับ ถนนทรุดตัวรถก็พุ่งลงไปโอ้โหตอนนี้พี่น้องระวังจริง ฟังข่าวสารดีๆเช็คข่าวสารดีๆครับเช็คให้แน่ใจเดินทางไปไหนนะพี่น้องหลายท่านที่ยังต้องทำงานอยู่ในตึก <laughs> ก็ต้องระมัดระวังด้วยเดี๋ยวตัวผมเองหลังจากลงคลิปเสร็จก็เดี๋ยวจะต้องไปดูที่ช็อปของตัวเองเหมือนกันเพราะอยู่ในคอนโดเช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวจะต้องไปดูว่ามีอะไรที่มัน <laughs> น่าประหวั่นวิตกไหมนะก็ต้องไปดูแหละเพราะวันก่อนก็คุยกับพี่ผู้จัดการที่เขาเป็นผู้จัดการคอนโดก็บอกโอ้โหคุณต้น ข้างหลังคอนโดซึ่งเป็นน้ำนะ โยกอย่างก็ถูกเขย่า <laughs> เขาเรียกว่าเขาเวียนหัวนะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะเข้าไปดูหน่อยว่าที่ช็อปมีอะไรเสียหายบ้างนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีก็ระมัดระวังแล้วก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองกันดีๆด้วยนะจ๊ะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องโอ้โหเป็นที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับเจ้าหน้าที่นะที่ยังคงทำงานอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะเราก็ส่งกำลังใจไปกับเจ้าหน้าที่ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือนะครับที่คนงานที่ติดอยู่ภายใต้อาคารสตงเป็นวันที่สามวันนี้เจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วนะครับโอ้โหก็คงจะนะอ่ะภาวนาขอให้ยังอดทน ให้มีชีวิตอยู่แล้วกันนะครับได้ภาวนาได้เข้านี้นะครับแมตช์การแข่งขันเมื่อวันก่อนนี้ของลาลิกาสเปนครับเรอัลมาดริดกับเลกาเนสนะครับที่จบลงด้วยการเรอัลมาดริดชนะไปสามประตูต่อสองก่อนเกมนะครับก็มีการยืนไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตผู้ประสบภัยทั้งจากเมียนมาแล้วก็ที่ประเทศไทยด้วยนะครับก่อนเกมของเรอัลมาดริดกับลากาเนสนะครับก็มีเลกาเนสก็มีการยืนไว้อาลัยก็ ก็ขอบคุณนะครับเราก็ขอบคุณพี่น้องทั่วโลกที่แสดงความห่วงใยมายังทั้งประเทศเมียนมาแล้วก็รวมถึงทั้งประเทศไทยด้วยนะครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งเมื่อวานก่อนที่ได้ดูนะก่อนเกมก็มีการยืนไว้อาลัยกันนะครับในขณะที่ทาง The Official ของ Arsenal เองนะครับอ่านี่ครับ ก็มีการแถลงแสดงความเสียใจนะครับเป็น Official ของ Arsenal นะครับสโมสร Arsenal ของเราครับ Everyone at Everyone at Arsenal is thinking of those affected by the devastating earthquake in Myanmar and Thailand นะครับก็ขอแสดงความ เสียใจนะครับส่งกำลังใจไปให้กับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวเมียนมานะครับที่ประสบอุทกภัยเออประสบภัยในแผ่นดินไหว earthquake ในครั้งนี้นะครับพวกเราขอส่งความรักส่งความปรารถนาดีและก็ส่งกำลังใจไปให้พวกท่านเหล่านั้นทุกคนที่เผชิญหน้าอยู่กับสิ่งที่เลวร้ายขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนี่คือสารจาก Arsenal Official นะครับที่ส่งมาถึง เมียนมาแล้วก็ส่งมาถึงไทยแลนด์พี่น้องไทยแลนด์เรากันด้วยนะครับก็ขอบคุณนะก็ขอบคุณที่ยังคงมีความห่วงใย สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับเป็นกำลังใจและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ให้กำลังใจให้กับครอบครัวที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับอ่ะข้ามเรื่องเหล่านี้ครับทุกสิ่งทุกอย่างต้อง move on เดินหน้าต่อครับ keep forward keep fighting ถูกต้องไหมนะและหลังจากที่ สโมสรได้ ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงประกาศ Official เหมือนกันครับยืนยันว่า อันเดรียแบต้าครับผู้อำนวยการคนใหม่ของ Arsenal เซ็นสัญญาเป็นทางการเป็น official อย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ทำงานอยู่ภายใต้ทีมหมีขาวตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาถึง สิบสอง ปีนะครับในที่สุดหลังจากที่พี่เอดูกัสปานหยุดงานไปเมื่อตุลาไปแล้วก็ตำแหน่งนี้ว่างลงแล้วก็มีข่าวว่าพี่เบต้าแต่พี่เบต้าก็มาแล้วนะครับได้เข้ามาสนามซ้อมเข้ามาพูดคุยกับพี่มิเกลอาร์เตต้ามาพูดคุยกับเหล่าบอร์ดบริหารมาพูดคุยมาร่วมเจอนักเตะแล้วนะรวมสตาฟโค้ชแล้วด้วยนะครับก่อนที่จะเมื่อวานนี้นะครับมีการแต่งตั้ง ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของ Arsenal ครับนั่นคืออันเดรียแบต้านะครับเป็นผู้อำนวยการคนใหม่ เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมารับช่วงต่อจากพี่เอดูกัสปานนะแล้วก็สิ่งที่ ผมว่ามันน่าตื่นเต้นการที่ผอ.คนใหม่เข้ามาเนี่ยน่าตื่นเต้นนี่คือเหตุผลหนึ่งนะครับที่ตลาดหน้าหนาวเราหยุดชะงักอันนี้ต้องเรียนตามตรงครับและพี่เบนจาคอบรวมถึงเดวิดออนสตีนนะครับที่เป็นสายสายข่าว tier หนึ่งเนี่ย ให้ความเห็นตรงกันเลยบอกว่าสาเหตุที่ Arsenal ครับหยุด การเคลื่อนไหวในตลาดหน้าหนาวช่วงมกราที่ผ่านมาเนี่ยเกิดจากเหตุการณ์นี้ด้วย เกิดอาการ blank เกิดอาการเกิดช่องว่างเกิดสูญญากาศในเรื่องของผู้อำนวยการกีฬาไม่มีคนประสานไม่มีคนที่จะเข้าไปตัดสินใจเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่เบต้าเข้ามานะครับงานแรกคืองานแรกคือ ช่วงตลาดซัมเมอร์นี้แหละครับจะเป็นตลาดที่ใหญ่จะเป็นตลาดที่มหาศาลและจะเป็นตลาดที่เขาบอกเลยทั้งเบนจาคอบทั้งพี่เดวิดออนซีบอกเลยบอกว่าจะเป็นตลาดที่ Arsenal จะสร้างปรากฏปรากฏการณ์ใหม่ๆขึ้นอย่างแน่นอนนะครับความสามารถในการใช้จ่ายนะเขาบอกเลยบอกว่าเก่งนะครับและ Arsenal ได้เตรียม budget ก้อนนี้ให้กับพี่แบต้าและผมขอเรียกพี่แบต้าแล้วกันนะพี่ต้ากับพี่แบต้า <laughs> นะครับเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับครับช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาไม่ว่าทั้งแฟนบอลผมว่าแฟนบอลเราที่บ้านเรารวมถึงแฟนบอลต่างที่อยู่ที่อังกฤษก็หงุดหงิดแหละว่าทำไมสโมสรทำอะไรอยู่นะครับแต่ถ้าลงลึกๆจริงๆมันเกิดสูญญากาศไง นะมันตัดสินใจอะไรไม่ได้การตัดสินใจอะไรถ้ามันผิดพลาดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกฎระเบียบต่างๆเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตามหลังซึ่งต้องมานั่งตามเช็ดขี้กันเนี่ยอ่ะพูดง่ายๆใช่ป่ะเพราะฉะนั้นก็ทำอะไรให้มันถูกต้องโปร่งใสละกันนะครับปืนใหญ่ครับ Arsenal เราไม่มีการเซ็นสัญญาในช่วงหน้าหนาวนะแล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะเสียผู้เล่นในตำแหน่ง มิดฟิลด์ ไปถึงสามคนอ่ามิดฟิลด์หนึ่งคนแล้วก็กองหน้าสองคนนั่นคือในรายของคาริเบียนเจซุสและก่อนคายฮาวเวตและก็การบาดเจ็บของบูกาโยซากานะครับก็คงทำให้หลายคนรวมทั้งแฟนบอลหงุดหงิดครับ ทำให้ มีเงินเหลือที่จะจ่ายนะครับใน เรื่องของ ตอนช่วงหน้าที่มีปัญหาที่มีปัญหากันอะแล้วก็มีข่าวว่าเราจะเอานะครับพี่ต้าต้องการแก้ปัญหาในการที่จะซื้อโอเลวัตกิน แต่ตอนนั้นน่ะงบมันอยู่ได้แค่ประมาณสี่สิบล้านปอนด์แต่มันก็ไม่พอ พอแอสตันวิลล่าต้องการหกสิบนะแหมแหมเขาก็เข้าใจอ่ะ เขาเห็นเรื่องเรามีการอยากได้เขาก็ต้องโก่งค่าตัวนะครับไงก็ตามครับตอนนี้เชื่อว่า สถานการณ์มัน คลี่คลายลงแล้วนะบูโยซาก้ากลับมาลงสนามได้แล้วครับแม้ว่าเราจะไม่มี ไคฮาแวตแม้ว่าจะไม่มีไกเบนเจซุสแต่เรายังมีมิเกลเมริโนซึ่งมีหลายคนแซวบอกมิเกลเมริโนน่าจะได้สัญญาสองฉบับสัญญามิดฟิลด์หนึ่งฉบับและสัญญาศูนย์หน้าอีกหนึ่งฉบับ แซวเล่นขำๆอย่าซีเรียสนะก็ซัมเมอร์นี้ครับจะเป็น พี่เบนจาคอบบอกนะครับบอกว่าซัมเมอร์นี้จะเป็นสิ่งที่ Arsenal จะทำสิ่งที่เซอร์ไพรส์หลายๆอย่างจะเป็นสถิติใหม่หลายๆอย่างแน่นอนนะแล้วก็ ผลประกอบการแม้ว่าตอนนี้จะลดลงนะครับลดลงแต่ว่าเงินยังคงเหลือเฟืออยู่นะครับปัจจัยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินที่พร้อม นะ หนทางที่สะดวกจะเปิดทางให้พี่แบต้าได้ใช้ความสามารถ อย่างแน่นอนในการที่จะกระโจนเข้าสู่ตลาดในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับ หวังว่าคงจะทำให้แฟนบอล มีความสุขหวังว่าจะทำให้แฟนบอลสมหวังและหวังว่าคงจะแก้ไขถูกจุดอ่ะทีนี้ก็ว่ากันแล้วล่ะจับมา ยึกยึกยักยักไม่ได้แล้วตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมครับมีคนประสานงานคนใหม่การเงินก็พร้อมเดี๋ยวลองดูแล้วกันในช่วงของ เปิดตลาดหลังจากปิดฤดูกาลอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้างนะครับ พี่เบนจาคอบบอกเลยบอกว่าสโมสรจะต้องลงทุนในช่วงนักเตะหน้าร้อนนี้แน่นอน ทั้งตำแหน่งกองหน้า นะครับกองหน้าปีกริมเส้น กองกลางตัวรับซึ่งทั้งพี่จอร์จินโญ่กับพี่หมึกโทมัสปาเตอาจจะไม่ได้รับการต่อสัญญาทั้งคู่นะครับกองหลังก็ต้องเอามาเสริมรวมทั้งผู้รักษาประตูด้วย เนโต้เดี๋ยวจะกลับนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเหลือตัวของพี่เดวิดลายาคนเดียวนอกนั้นก็จะเป็นวัยรุ่นล้วนๆครับไม่ว่าจะเป็นทัฟฟอร์ดไม่ว่าจะเป็นอีกไกลนะจะเป็นวัยรุ่นล้วนๆซึ่งถามว่ามันถึงเวลาหรือยัง เขาก็อาจจะมองว่ายังไม่ถึงคงจะต้องหาประตูที่มีประสบการณ์ ซึ่งมีข่าวว่าเราจะเอาจากสเปนมาคนหนึ่งเข้าใจป่ะอ่าจำได้ไหมนะครับเพื่อที่จะมา support พี่ดาวิดลายาด้วยนะครับแล้วก็ ข่าวมา สุดๆเลยที่ของพี่เดวิดออนซีนลงไว้เมื่อไม่ถึงตีสามเนี่ยนะครับบอกเลยบอกว่า พี่แบต้ามองไว้เลยนะครับสำหรับเป้าหมายแรกก็คือศูนย์หน้า และไม่ใช่โอเล็กซานเดอร์อิซักด้วยครับแต่เป็นวิกตอร์เกียวเคียเลสนะครับอ่า จากสปอร์ติ้งลิสบอนด้วยวัย ยี่สิบหก ปีนะอันเดรีย เบต้า firm เลยบอกว่าเขาอยากได้ อันนี้เป็นข่าวจากพี่เดวิดออนสตีนเลยนะครับ ยืนยันมาแล้วนะครับว่าอันเดรีย เบต้าครับผู้อำนวยการสโมสรกีฬาคนใหม่ของ Arsenal มีความต้องการและเป้าหมายที่ตรงๆก็คือ expect ไปเลยไปที่ศูนย์หน้า ของ Sporting Lisbon ก็คือในรายของ วิกตอร์เกียวเคเลสครับซึ่งเขาบอกว่าโอกาสที่จะได้มามีสูงกว่าที่เราจะไปเอาตัวอีซัก เขามองแล้ว ว่านิวคาสเซิลอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินก็ได้นะครับนึกออกไหมเพราะว่าเขารวยอ่ะนะมีชีคมีอะไรมามามาเป็นเจ้าของใช่ไหมก็อาจจะไม่ต้องการก็ได้แต่ถ้าเผื่อคุณต้องการคุณก็ต้องเอาเงินมาสูงๆซึ่ง เรามีผู้อำนวยการคนใหม่ที่มีความเชี่ยวมีความช่ำชองในธุรกิจนี้ <laughs> ในตำแหน่งนี้มากว่า สิบสอง ปีนะที่อยู่แอตมาดริดอ่ะเพราะนั้นเขาก็มองเห็นแล้วล่ะว่า มันจำเป็นหรือเปล่า มันต้องขนาดนั้นไหมอ่าเมื่อมีตัวเลือกที่ดูแล้วโอเคหรือเปล่าสำหรับในรายของวิกตอร์เกียวเคเลสนะครับก็เป็นข่าวยืนยันมาจากพี่เดวิดออนตีนบอกว่าเอาแน่โว้ย <laughs> นะเขาบอกว่าตัวสูงใหญ่ทรงพลังครับไปกับบอลได้ดีจังหวะจบสกอร์คมนะลูกอากลางอากาศก็ดีด้วยนะครับก็ลองดูแล้วกันนะว่าตอนนี้ก็เป็นดาวซัลโวของอ่าลีกของสเปนใช่ไหมก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับบอกมันก็ทำให้มีความหวังแหละนะทำให้มีความหวังว่า เดี๋ยวเรากำลังเดินหน้าไปอย่างถูกต้องก็พี่น้องเราอดทนกันมานานแล้วอ่ะใช่ป่ะในเรื่องของนักเตะอ่ะ หงุดหงิดหงุดหงิดก็เข้าใจกันแหละนะเพียงแต่ว่าเมื่อเราเข้าใจถึงสถานการณ์ว่าทำไมมันถึงชะงักทำไมมันถึงไม่เดินหน้าทำไมถึงไม่แก้ไขถูกจุดนี่แหละครับก็คือปัญหาอ่านะเพราะนั้นเราเข้าใจแล้วก็คงจะหายหัวร้อนกันเก็บการหัวร้อนนั้นเดี๋ยวไป ช่วงปิดฤดูกาลดีกว่าเก็บอาการหัวร้อนมาส่งกำลังใจให้กับทีมที่จะลงเตะกันในวันพรุ่งนี้นะครับลงเตะกันในวันพรุ่งนี้นะวันที่หนึ่งวันอังคารบ้านเราแต่เป็นค่ำคืนที่จะกระโดดข้ามไปวันที่สองอย่าหลงวันนะจ๊ะเราเตะคือวันอังคารพรุ่งนี้เจอกับฟูแล่มตีหนึ่งกว่าเองนะก็เดี๋ยวดูเช็คเวลาก่อน <laughs> เดี๋ยวผิดอีกนะครับแต่เราเตะพรุ่งนี้แน่นอนเตะในคืนวันอังคารต่อพุธ นะก็เราจะเปิดบ้านเจอเจ้าสัวครับฟูแล่มที่เพิ่งอกหักมาจากการตกรอบ เอฟ เอ ครับหมาดๆเลยนะครับอ่าเราเตะตีหนึ่งสี่สิบห้าครับผมยืนยันมาแล้วนะเตะตีหนึ่งสี่สิบห้าพร้อมกับวูฟแฮมตันกับเวสต์แฮมและนอตติงแฮมฟอเรสต์จะเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตีสองคืนวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวเตรียมส่งกำลังใจไปหลังจากที่โอ้โหทำไมมันรู้สึกนานเหลือเกินวะ เตะครั้งสุดท้ายจนจะมาเตะอีกทีวันที่สองอือครึ่งเดือนเลยเนาะ ครึ่งเดือนเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ยลำหนักรู้สึกว่ามันทุกห่างเหินนะนอกจากอ่าเราจะห่างเหินกับทีมแล้ว เอฟ ซี ยังห่างเหินด้วย <laughs> หายกันไปแซบเลยไม่เห็นกันเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาไล่เรียงกันแล้วมาอัปเดตสถานการณ์ในตอนเช้ากันอีกทีนะแต่ได้เห็นภาพการซ้อมเห็นอะไรแล้วแหมคึกคึกนะครับก็ฟูลแลมเพิ่งตกรอบมาด้วยนะฟูลแลมแพ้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 ใครวะใน เอฟ เอ คัพตกรอบไปแล้วนะครับเมื่อคืนนี้แอสตันวิลล่าก็ชนะเปรสตันนอร์ทเอนด์นะแล้วก็บอร์นมัธแหมบอร์นมัธเกือบเกือบจะสร้างเซอร์ไพรส์นะนำแมนซิตี้ก่อนก่อนถูกแมนซิตี้ยิงสองลูกแล้วเมื่อวานนี้หลังจากจบคู่แอสตันวิลล่ากับเปรสตันนอร์ทเอนด์พี่แกจับฉลากโคตรง่ายเลย จับฉลากกันแบบเอาหน้าจอเลยแล้วก็เอาอ่าประตูของ ประตูของแมนซิตี้โจฮาร์ท ผู้ผู้ผู้ดำเนินรายการก็นั่งอยู่แล้วก็โจฮาร์ทก็นั่งอยู่แล้วก็มีถุง เป็นถุงแบบสวยๆหน่อยและในถุงนั้นก็มีเบอร์ <laughs> มีเบอร์สี่เบอร์จับกันตรงนั้นแหละนะหลังจากจบคู่ของของอ่าเปสตันนอตแอนที่แพ้แอสตันวิลล่าคู่ไอ้บอร์นมัธกับแมนซิตี้ยังไม่เตะนะแต่พี่แกจับฉลากในรอบรองก่อนเลยเอาแบบง่ายๆเลยนะครับเพราะนั้นรอบรองชนะเลิศครับคริสตัลพาเลซจะเจอกับแอสตันวิลล่านะแล้วก็ในรายของ Nottingham Forest ครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เตะกัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เมษายนเนี่ยละมั้งนะก็เตะที่เวมบลีย์ทั้งคู่ครับก็เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีก สี่ทีมรวดเลยโอ้โหก็น่าจะสนุกแหละแอสตันวิลล่าก็คงจะเหนื่อยเพิ่มเพราะว่าในใน ยู ซี แอล ตัวเองก็ต้องเตะรอบแปดทีมสุดท้ายไหนจะมีรอบรองของ เอฟ เอ ครับเข้ามาอีกนะโอ้ก็ต้องลองดูแล้วกันครับว่าอูไนเอเมรี่ครับป๋าอูไนพี่โลเกะเราจะจัดทัพยังไงนะก็ น่าจะนะประมาณนี้นะครับปิดท้ายปิดท้ายข่าวดีข่าวดีค่อนข้างยืนยันนะครับว่าพี่เบนจาคอบบอกเลยบอกว่า น่าจะเป็นการยืนยันแล้วนะครับว่าในรายของมาร์ตินชูเบนดี้ครับจากเรอัลโซซิดัสเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางของเรอัลโซซิดัสแล้วก็ของทีมชาติสเปนนะครับกำลังจะมาอาร์เซนอล ด้วยการตกลงเงื่อนไขกันแล้วระหว่างอาร์เซนอลกับเรอัลโซซิดัสครับด้วยค่าตัวหกสิบล้านยูโรนะ มีการพูดคุยกันในขั้นตอนสุดท้ายน่าจะจบลงด้วยราคานี้นะครับหกสิบล้านยูโรนะเป็นสัญญาลูกผู้ชายกันแหละเพราะว่า พี่ตาก็ได้พูดคุยกับชูเบนดี้ก่อนหน้านี้แล้วก็ชูเบนดี้ก็มีข่าวอยู่นู้นแต่ว่าตัวเขาไม่นั่นเลยนะจะมีข่าวกับอาร์เซนอลอย่างเดียวก็คล้ายๆกับในรายในเคสของพี่ข้าวดิแคนไลซ์นะครับที่คุยกันล่วงหน้าก่อนนะคุยกันล่วงหน้าแล้วก็ต่างฝ่ายต่างรักษาสัญญาต่างฝ่ายต่าง ให้เกียรติเป็นสัญญาลูกผู้ชายด้วยกันนะพอถึงจุดก็โป๊ะเลยนะก็ดูแล้วชูเวนดี้ครับกำลังจะมาอาร์เซนอลเดี๋ยวก็รอ confirm อีกทีหนึ่งนะครับก็แก้ไขตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งการมาก็อาจจะทำให้ ทั้งพี่หมึกโทมัสปาเตกับพี่จอร์จินโญ่อาจจะ จบฤดูกาลนี้กับอาร์เซนอลนะครับเป็นการคาดการณ์ก่อนนะอ่าเดี๋ยวเรื่องจริงค่อยว่ากันนะครับก็คงจะประมาณนี้นะสำหรับการกลับมาในรอบหนึ่งวัน <laughs> หลังจากพักไปหลายวันนะครับก็โอเคนะขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณพี่น้องที่ยังเข้ากันมาอยู่ฝากคลิปด้วยละกันที่ทำเป็นคลิปท่องเที่ยวสามนาทีเองนะช่วยฝากไปดูคลิปกันหน่อยแล้วก็ คอมเมนต์มาหน่อยไม่เคยทำคลิปเที่ยวไงเอาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วก็ มันก็ต้องใช้เสียงใช้เสียงพากย์เพราะว่าบางทีบางอย่างพอผมลงไปตอนแรกเนี่ยมีเพลงบรรเลงอะไรต่างๆติดลิขสิทธิ์หมดเลย YouTube เขาค่อนข้างที่จะซีเรียสนะครับก็เลยจะต้องใช้เสียงพากย์อะไรไปแทนก็ ฝากช่วยดูกันด้วยนะครับอ่ะฝากไว้ทั้งสองรายการนะครับนี่ทั้งหมึกแก้วปาเตรวมถึงหมูกระจกไร้บ้ายด้วยสองรายการเลยรวมถึงทีมงาน เอ เอ ยู ที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับนอกจากปัญหาเรื่องของกรมประกันประกันภัยเอ่อเรื่องของสรุปกรมธรรม์แล้วเรื่องของปัญหาโรคร้ายแรงการเคลมอะไรต่างๆอยากจะเพิ่มนู่นเพิ่มนี่ติดต่อกันมาหรืออยากจะมีรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งในการมาเป็นตัวแทนนะครับได้หมดนะครับ T O N T C R A B ครับต้นครับทักไลน์กันมานะครับผมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการดูคลิปกันยาวๆไม่กดข้ามโฆษณานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และที่กำลังปฏิบัติอยู่ในบริเวณสำนักงานสตงที่กำลังค้นหาผู้รอดชีวิตอยู่นะครับเอาใจช่วยนะครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับผมฮีโร่ไม่ได้มีแค่ในหนังครับพวกคุณคือฮีโร่ครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้ See you tomorrow ครับสวัสดีครับ